ครั้งนี้ไม่มีรถอะ ว่าจะลองโดนชนซะหน่อย เฮ้ย มีจริง ชนได้ปะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า Truth Loop นั่นเอง ที่แปลว่า loop แห่งความจริงนะ loop คือการวนเวียนซ้ำไปซ้ำมานะครับ เรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้คือเราเนี่ยได้รับบทเป็นไบรอันนะครับ หนุ่มที่จะไปรับภรรยาของตัวเองที่เพิ่งเลิกงาน ถ้างั้นเราก็กดเริ่มกันเลยดีกว่าไป แน่ใจไหม แน่ใจสิ หกหนึ่งหกเกม present เสียงเกมมันเหมือนกับ <laughs> เกมแนว shooting เลยอะไม่ก็แนว fighting นะครับ ไม่เหมือนเกมผีเลยแม้แต่นิดเดียวนะ สร้างโดยราฟาเอลบราซาจะมีใครกลัวไหมถ้าเกิดได้ยินเพลงแบบนี้แล้วมีผีโผล่มา ไม่น่านะ ใช่ไหม <laughs> เราตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาบอกด้วย มีทีวีด้านหน้า หวังว่าจะเปิดได้นะ ลุกช้าจัง เราสายแล้วนะ เราจะต้องรีบไปรับเมดิสัน เธอเลิกงานเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว อย่างแรกนะครับ หาก่อนว่ามีของอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรให้เช็คเลยอะ ประตูตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะ แล้วตรงนี้เปิดได้นะครับ น่าจะเป็นห้องของเรา แต่ว่า <laughs> ทำไม ทำไมเราถึงแขวนรูปนี้เอาไว้อะ แปลกจังเลย เราบ้านของเราไม่ใช่เหรอ ทำไมประตูมันถึงเปิดไม่ได้อะ อะไรกันเนี่ย เราน่าจะเช็คหมดแล้วนะครับ ไม่น่าเหลืออะไรให้เช็คแล้วก็ไป ออกไปรับภรรยาของเรากันเลย ภรรยาเราอยู่ที่ไหนอะมีบอกไหม เราอยู่ในเมืองนะครับ เป็นเมืองที่เงียบมากเลย ผิดทาง ขอบคุณครับที่บอก ไม่งั้นนี่ไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหน น่าจะไปทางนี้ไหม ไม่มีแม้แต่เสียงคนนะครับ ข้างหน้าคือปั๊มน้ำมันหรือเปล่า หวังว่าจะมี ฉันสัญญากับเธอไว้ว่าฉันจะไปรับเธอให้ทันเวลา มันอันตรายที่จะกลับคนเดียว รถตำรวจเหรอ แล้วก็มีรถอื่นๆนะครับ ค่อยดูเป็นเมืองหน่อย มีคนอยู่ด้านหน้า ภรรยาเราปะ ใช่ไหม ฉันหวังว่าเธอจะสบายดีนะที่รัก ฉันสัญญาว่าจะไม่สายอีก <laughs> ไม่น่าใช่ปะ ภรรยาเราน่าจะเลยไปอีกนะครับ เมื่อกี้ไม่น่าใช่ภรรยาของเรา หน้าเหมือนผู้ชายไป โอเค มีอะไรตกอยู่ที่พื้นอ่ะ อ๋อ ท่อนะครับ ไม่ได้มีอะไร สนามเด็กเล่น ไม่ใช่ด้วย มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทางนี้น่าจะทางตัน ถ้างั้นก็ ข้ามสะพานมา ทางม้าลายนะครับ แล้วก็ น่าจะแถวนี้ นั่นไง ใช่ไหม ทำไมมีเพลงขึ้น ขอโทษนะที่มาช้าที่รัก ไปกันเถอะ ไป อุ๊ย คอหัก ทำไมหันมาอย่างนั้นนะ เอา ครั้งนี้เราตื่นมาแต่ว่าในบ้านเรามีทั้งขยะแล้วก็ เหมือนกับขวดเหล้ามากมายนะครับ เหมือนว่าเราจะเมาได้ที่เลย เป็นเพราะอะไรเหรอ น่าจะมีเหตุผลนะครับ บ้าเอ้ย ฉันสายแล้ว ฉันจะต้องรีบไปรับเมดิสัน นี่ไงครับ มันคือการลูปนะ ไปได้เลยใช่ไหมถ้างั้น มันฝนตกอยู่ ฉันต้องการร่ม โอเค เช็คได้ไหม ร่มเราวางไว้ที่ไหนอะ มีซิงค์นะครับ แล้วก็มีแมลงเพียบเลย เข้าปากไหมเนี่ย อ่า นี่ไงร่ม เก็บมา โอ้ย ออกบ้าน น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะครับ ไป วันนี้เป็นวันที่ฝนตก ฝนเม็ดใหญ่มาก น่าจะต้องไปทางเดิมนะครับ น่าจะคิดว่านะ ฝนตกพรำๆ ข้างหน้าก็มองไม่เห็น ถ้าดูจากนาฬิกาเมื่อกี้น่าจะประมาณเที่ยงคืนปะ รถชนได้ปะ อยากลองโดนรถชนน่ะ มีคนวิ่งกลางถนนนะครับ แถมฝนตกด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น น่าแปลกนะ <laughs> น่าคิดเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงวิ่งกลางถนนแบบนี้ สวัสดีครับ คือทำอะไรอยู่หรอ กำลังรออะไรอะ รถเมล์ปะ โอเค ขอโทษนะที่รัก ฉันมักจะลังเลตลอดเลย ลังเลอะไรเอ่ย โอเค ด้านหน้านะครับ เราจะรีบ น่าจะลัดถนนได้เลยนะ หวังว่าจะไม่มีรถชน เมดิสันมาแล้ว ขอโทษที่มาช้า เมดิสัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาร้องไห้นะครับ แล้วก็มีรอยเลือดอยู่ ฮะ เรากลับมาที่เดิมแล้ว คงไม่ได้ไปรับแล้วแหละ ข้างหน้าเรามีเหมือนกับก้อนเนื้อนะครับ แล้วก็มีเลือดแปะอยู่ด้วย เวลาด้านบนก็น่าจะเที่ยงคืนไหม ถ้าจะให้เดานะครับ บ้าเอ้ย ฉันสายแล้วจริงๆ เมดิสันเนี่ย ออกจากงานมาตั้งชั่วโมงแล้ว อ่า มันคือก้อนอะไรอะ แล้วครั้งนี้มีร่มไหม ประตูตรงนี้เปิดได้ยัง เปิดไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค ถ้างั้นก็ไป ไปอีกรอบหนึ่งนะ ครั้งนี้เหมือนมีควันเพียบไปหมดเลย พายุหรือเปล่า ใช่ไหม พายุเข้านะครับ อุ๊ย หน้าจอเป็นไร หรือผีกำลังจะโผล่ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มี sound นะครับ ไม่มี music เกมเลย รถขึ้นสนิมเหรอ รถมันกลายเป็นก้อนเนื้อแล้วนะครับ แล้วก็คนที่รอเราอยู่นี้ <laughs> ไม่ได้รอเราสิ กลายเป็นเหมือนกับซอมบี้นะครับ ชาตินี้มันสวะจริงๆ รักษาสัญญาก็ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ อย่าพูดอย่างนั้นสิ อุ๊ยอุ๊ย เมดิสัน คือขอโทษนะที่มาช้า รอสักชั่วโมงหนึ่งคงไม่เป็นไรใช่ไหม สองสามชั่วโมงรอได้อยู่แล้วเนาะ นายมาสายจังเลย ขอโทษครับ คือก็ ฮะ ไปไม่ถึงอะ เอาจริงๆ เราไปไม่ถึง <laughs> รอบนี้เหมือนฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงว่าเราจะต้องหยิบร่มสิ ใช่ไหม ก้อนเนื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับ ด้านหน้าเรา ไม่ก็ลำโพงสักอย่างหนึ่ง ไป บาเอ้ย ฉันต้องรีบไปรับเมดิสัน รู้แล้ว มันเที่ยงคืนแล้วด้วย ไป เก็บเก็บเก็บ หยิบร่มนะครับ แล้วก็ออกไปด้านนอก ฝนเป็นเลือดเลยอะ เลือดเต็มพื้นเลยนะครับ แล้วตัวละครเราก็ไม่เอะใจด้วย <laughs> เป็นผมผมต้องแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรแบบนี้ ใครเขาเล่นสีหรือเปล่า เทศกาลโทเมโต้ โอเค เราจะต้องรีบวิ่งไปนะครับ อยากรู้จังเลยว่าโดนรถชนได้หรือเปล่า หวังว่าเธอจะโอเคนะที่รัก โอเคอยู่แล้ว ก็แค่เที่ยงคืนเองปะ เลิกงานกี่โมงอะ รอสัก สามสี่ ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเนาะ คนนี้ก็ยังรอได้เลย เราน่าจะพกร่มมาสักสองคันนะ จะได้ให้ภรรยาเราใช้ด้วย เมดิสันยังอยู่ใช่ปะ ยังอยู่นะครับ แล้วก็ร่างกายไม่ได้เป็นเนื้อด้วยนะ เมดิสันคือมาแล้วอะขอโทษทีที่มาช้า อะไรอะแมงมุมเหรอ ต้องหนีใช่ไหม เราหนีทันไหมอะ มันคือแมง <laughs> แมงมุมหน้าเมดิสัน ทำไมเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับแมงมุมเหรอ คือถ้าจะให้เดานะครับ ผมคิดว่าเมดิสันเนี่ยน่าจะตายไปแล้ว ด้วยที่เราไปรับไม่ทันนะครับ เมดิสันจะต้องโกรธฉันแน่ๆเลย ฉันสายเกินไปแล้ว อ่ะฮะ ไม่มีร่มนะครับ ครั้งนี้แสดงว่าฝนไม่ได้ตกนะ เปิดได้ยัง ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ในตอนแรกที่เราเห็นว่ามีเหล้าเยอะๆครับ แสดงว่าเราน่าจะกินเพื่อย้อมใจนะ หรือไม่ก็เรายอมรับความจริงไม่ได้นะครับ ทำให้เราติดอยู่ในบ่วงนี้นะ โอเค มันเที่ยงคืนแล้ว ฉันหวังว่าเธอจะโอเค ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ติดว่าเราไปไม่ถึงสักทีอะนะ <laughs> ฉันมันขยะจริงๆ เธอสมควรได้รับคนที่ดีกว่า คนนี้ใช่ไหม ไม่น่าใช่ เมดิสันครั้งนี้ สาบานเลยว่าฉันจะไม่ดื่มอีก ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกก็น่าจะไปรับทันแล้วนะครั้งหน้าเนี่ย ข้ามสะพานไม่มีคนเนาะ สวัสดีครับ เฮ้ย เมดิสัน เพื่อน อย่ายิง ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆนะ แล้วครั้งนี้คือก้อนเนื้อเพียบไปหมดเลย เต็มบ้านนะครับ ใครทำความสะอาดได้บ้างเนี่ย เหล้าก็มีขยะก็มี เราน่าจะทำใจไม่ได้จริงๆอะแหละ บ้าเอ้ย ฉันลังเลอีกแล้ว เมดิสันต้องรอฉันเป็นชั่วโมงแน่ๆเลย <laughs> ไป ครั้งนี้จะมีรถมาชนไหม เมดิสันเลิกงานตอน หนึ่งนาฬิกานะครับ หวังว่าเธอจะโอเค ครั้งนี้ไม่มีรถอะ ว่าจะลองโดนชนซะหน่อย เฮ้ย มีจริง ชนได้ปะ <laughs> เฮ้ย ถึงเร็วขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็ฉันจะไม่ให้อภัยตัวเอง ขอโทษนะครับที่ขวางทาง แต่ขอบคุณที่ให้ติดรถไปด้วย มาถึงไวขึ้นเยอะเลย นี่ไง ก็ว่าอยู่นะครับว่ารถคันเนี้ย มันมาจอดตรงนี้ได้ยังไงนะ รถตำรวจอะแสดงว่าเมดิสันถูกยิงอะ ที่ไหนนี่ Minecraft เหรอ ใช่ Minecraft ไหม <laughs> แกมันขยะ เสียงใครพูดอะ ใครกันที่ด่าเรา แกมันไอ้ขี้เมา แน่จริงพูดต่อหน้าสิ ทำได้เปล่า <laughs> แกจะต้องทรมานไปชั่วนิรันดร์ โอเค มันคือคำสาปเหรอ ใช่ไหม เราไม่ได้ผิดไม่ใช่เหรอ ภรรยาเราตายนะครับ แล้วคนที่ยิงก็น่าจะเป็นโจรหรืออะไรสักอย่างนึง อาจจะเป็นคนที่วิ่งไหม คนที่วิ่งตรงกลางถนนนะครับ ไม่แน่ใจนะ เราได้แค่เดาใครอะ เมดิสัน กลับมาแล้วเหรอ ทำไมไม่รับฉัน จากที่ทำงานเหรอที่รัก ก็ไปแล้วแต่ไปช้าไง อุ๊ย ขอโทษครับ ครั้งหน้าจะตั้งนาฬิกาปลุกนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Truth Loop นั่นเอง ถ้าตกใจตรงไหนอะไรยังไง อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ และถ้ามีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ